สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่กองโฆษณาฟรีไฟลเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไงนะฮะในกองโฆษณาก็สำหรับโฆษณานเนี่ยมีพี่โจ๊กแล้วก็มีลิงอีกตัวหนึ่งด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูลิงนะฮะวันนี้เขามีเอาลิงมาเข้าฉากด้วยไปดูกันไี้ว่าไป บอย่าบันไดสปริงดูดมูอหนึ่งก yeah, ินนิ้วไปพ่อโอูดกระเพื่ก่อนคุยได้หลังนะพวกมึงเนี่ยหลักแตายิงก็ยังโดนกับละบ้ายนีเขาให้พูดจบยังไงไม่รู้สิไม่รู้อ่ะไม่มีไม่มีแล้วใช่ไหมที่พูดมัง่งม<า>ั่ง <laughs> ท่องแนคะ่โหลดเลยนะโหลดลเลยท่องมาแค่นี <c oughs> ้ทางนี้เขาก็ไม่คับด,ด้วยนะ <c oughs> แต่เราก็อยู่เนี้ย <c oughs> ก็พูดไปแล้วกัน